สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดตข่าวสารของพี่แพรวพราวแสงทอง จะมาพูดถึงประเด็นของเมื่อวาน ที่แม่แพรวได้อัปเดตชีวิตช่วงนี้ แล้วก็อัปเดตเรื่องงาน แล้วทีนี้มีเพจหลาย ๆ เพจ เอาไปตีข่าวว่าแม่แพรวงดรับงานไม่รับงานแล้วค่ะพี่น้อง ละกะมันก็เลยเกิดความเสียหายให้แม่แพรวต่างคนต่างเอาไปตีข่าวต่างๆนานาว่า งดรับหรือว่าบ่มีงาน หรือว่างดรับเลย งดรับจะไม่รับงานเลย แล้วลูกน้องจะกินอะไรเพิ่นว่าจั่งซี้แหม แฟนคลับกะแต่ละคนกะหลายความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้พอเอาไปเขียนข่าว เขียนข่าวแล้วเขียนหน้าเพจเฉยๆว่า แพรวพราวอัปเดตงานงดรับงานจั่งซี้นะ แล้วบ่ขยายความบ่ขยายรายละเอียดว่าเพิ่นงดรับงานเพราะอะไรทำไมถึงได้งด เพราะหยังบ่ก็คือ แม่แพรวก็ได้บอกอยู่ว่า มันช่วงหน้าฝนเนาะฤดูกาลแต่ละฤดูกาลมันก็จะปิดค่ะพี่น้องจะเริ่มปิดฤดูกาลเพราะว่าคันเข้าหน้าฝนน่ะ เจ้าภาพเพิ่นก็บ่จ้างเด้พี่น้องบ่แม่นว่าเจ้าภาพสิจ้างใส่หน้าฝนทุกงานทุกอันหม่องมันบ่แม่นเด้ มันจะเกิดความเสียหายค่ะ เกิดความเสียหายทั้งหมอลำทั้งเจ้าภาพ ก็เลยไม่มีการรับงานในช่วงหน้าฝนค่ะบ่แม่นว่าบ่รับงาน รับงานตลอดค่ะพี่น้องคือเจ้าภาพก็สามารถแจ้งเขาไปได้จ้างเขาไปได้ที่เพจหมอลำแพรวพราวหรือว่าติดต่อผู้จัดการเพิ่นผู้จัดการนี่ลุยชาแนลค่ะ ก็คือพี่ยุ้ยนั่นแหละค่ะพี่น้องยังรับงานในฤดูกาลหน้าไม่ใช่ว่าไม่รับนะคะ ยังรับเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้ขอเบรกไว้ก่อน เพราะจะเริ่มปิดวง จะไปแต่งานที่รับไว้งานที่รับไว้ แล้วที่นี่เพิ่นกะพาลูกๆเพิ่นไปสิพาลูกๆเพิ่นไปเที่ยวล่องแพนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็เลยออกมาชี้แจง แต่ว่าคนมันบ่ขยายความ คนมันไม่พูดมันไม่บอกรายละเอียดว่าเพิ่นงดรับงานเพราะอีหยังแล้วเอาไปตีข่าวเฮ็ดให้เพิ่นเสียหาย จนแม่แพรวได้ออกมาโพสต์ล่าสุดค่ะพี่น้องโพสต์ในเรื่องว่าเพจแต่ละเพจเอาไปตีข่าว ที่ทำให้เขาเสียชื่อเสียงให้วงเพิ่นน่ะ แบบเสียชื่อเสียงเนาะเกิดความเสียหายแล้วก็เป็นผลกระทบต่อวงเพิ่นค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปย้อนฟังคลิป ที่แม่แพรวออกมาอัปเดตเรื่องงานก่อนเนาะพี่น้องจังสิเข้าใจว่าเพิ่นเว้าจังใดแน่ในเรื่องการอัปเดตผลงานอัปเดตงานเพิ่นช่วงนี้
ให้ส่งฟรี
ฟังไหมเด้อพี่น้อง
วันนี้คุณแม่มาอัปเดตนะคะ
นี่ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า ว่างจากงาน คืองานห่างแล้ว งานเริ่มห่างแล้ว แล้วเราก็จะ
แม่น
งดรับงานแล้ว จะรับแต่อีเวนต์เล็กๆน้อยๆนะคะ
รับงดรับช่วงนี้ค่ะ
หรือว่าจะถ้ามีงานแบบงานผับงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่างานวงเฮางดแล้ว เอาเหลือไว้เท่าที่รับนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีงานวันที่ 11 แล้วก็มี
มื้อนี้ งานมื้อนี้
พาทีมงานไปเที่ยวที่เฮา plan ไว้ แล้วก็จะมีงานอีก
12
22 แล้วก็ช่วงปลายเดือน แล้วก็มิถุนาก็มีเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มวางแผนวางแผนการทำงานในฤดูกาลหน้าแล้วก็
มิถุนาเดือนหน้า เดือนหน้าก็มี
วางแผนในเรื่องของซิงเกิลเพลงนะคะ ซึ่งของแม่แพ้วเองแล้วก็ของทีมงานนะคะ วันนี้สวยๆไม่ต้อง
นี่ล่ะค่ะ คือคนก็เลยเอาไปตีความว่าแม่แพรวงดรับงานที่ไหนได้ เพิ่นก็เว้าแบบย่อๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ได้เว้ายาวบ่ได้บอกรายละเอียดว่างดรับงานเพราะอะไร เพราะจะเริ่มปิดวงจะเริ่มซ้อม จะเริ่มซ้อมใหญ่ในฤดูกาลหน้าที่จะมาถึงก็คือเตรียมวางแผนค่ะพี่น้องวางแผนในช่วงการปิดฤดูกาลเดือนมิถุนาเพิ่นก็มีงานอยู่เด้อพี่น้องแล้วก็เพิ่นก็คือหมายถึงว่างดรับงานในช่วงฤดูนี้แล้ว ฤดูกาลหน้าน่ะรับตลอดค่ะพอเพิ่นเปิดฤดูกาลมาใหม่หมอลำแต่ละวงพอเพิ่นเปิดมาใหม่เพิ่นก็ต้องมีงานต่อเรื่อยๆรันงานเรื่อยๆแม่นบ่ล่ะคะพี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นจะงดรับงานไปเลยเด้พี่น้องแล้วพี่น้องแฮงตอกย้ำเพิ่นในเรื่องว่างดรับหรือไม่มีงานเข้าก็เว้าต่างๆนานาสารพัดอย่าง จนแม่แพรวเพิ่นอดบ่ได้นะออกมาโพสต์ สากูก็เห็นโพสต์นี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่โพสต์นี้ ที่แม่แพรวออกมา ขอความกรุณานะคะ ให้เข้าใจ ให้ฟังเพิ่นแน่บ่แม่นว่าจะรอตอกย้ำเขาอย่างเดียวรอว่าเขาอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะแม่แพรวโพสต์อย่างนี้ค่ะ บางเพจเอาข่าวไปลงว่าเรางดรับงานไม่รับงานแล้ว มันมีผลกระทบต่อวงโดยตรงเลยนะคะลำพังตัวแพรวเองอะเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว แต่ทีมงานของแพรวเกือบ100ชีวิตล่ะ ใจเขาใจเราบ้างนะคะ คนเราต้องทำมาหากิน ที่พูดในคลิปคืองดรับงานวงใหญ่ในช่วงหน้าฝนค่ะ เพิ่นว่า เพราะจะปิดวงแล้ว แต่งานฤดูกาลหน้าต่อไปก็รับปกติ ในช่วงหลังปิดวงก็จะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดอาทิตย์ละครั้งเหมือนเดิม เพราะทีมงานก็ต้องกินต้องใช้ แพรวก็ต้องหากิจกรรมให้ทีมงานได้ทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หยุดเถอะค่ะ เพจที่ชอบปั่นสร้างความเสียหายให้คนอื่น ขอความกรุณานะคะ ผู้ใด บ่ขยายความให้เพิ่นคันแม่นว่าสายหมอลำนำกัน คนที่มักหมอลำ FC หมอลำแท้ๆค่ะพี่น้องเพิ่นจะฮู้เลยว่าช่วงนี้เขาจะงดรับ เพราะว่ามันจะเจอหน้าฝนแล้ว แต่ฤดูกาลหน้าเพิ่นจะรับไว้ฤดูกาลหน้าคือว่า ช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาจังซี้แหมค่ะพอเปิดฤดูกาลมาจังซี้เพิ่นรับอยู่ค่ะพี่น้องแล้วเจ้าภาพน่ะก็ จะฮู้ค่ะพี่น้อง บางคนก็จะรู้แต่บางคนก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าแพรวพราวที่ข่าวว่าแพรวพราวงดรับงานมันไม่ใช่นะคะ งดรับงานในช่วงนี้เพราะมันจะเจอหน้าฝนแล้วก็จะปิดวง จะปิดวงละค่ะพี่น้อง แล้วทีนี้อย่าเอาไปตีข่าว อย่าเอาไปตีข่าวแค่สั้นๆ อย่าเฮ็ดให้วงเพิ่นเสียชื่อเสียงซะพี่น้อง คันบ่มักที่โตเพิ่นก็อย่าเอาเพิ่นไปขยี้หลาย เห็นแก่คนกว่า 100 ชีวิตในวงหน่อย เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วเพิ่นก็แชร์ลงความคิดเห็นว่าต้องการอะไรนี่เนาะ ใต้โพสต์แม่แพรวนี่ค่ะ ต้องการอะไรก็คือเพจนี้ค่ะ เอาไปลงจั่งซี้แหม ว่าแจ้งเพจคลับ แจ้งแฟนคลับด่วน หมอลำแพรวพราวแสงทอง อดีตเมียผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ประกาศงดรับงาน เว้าแค่นี้เด้ เว้าแค่นี้แล้วบ่ขยายความ ก็คือว่าต้องการอีหยังมันหลายเพจ แฟนคลับก็ก๊อปมาอยู่เด้พี่น้อง ก๊อปมาว่าเห็นอีกหลายเพจที่ไปลงบอกว่า งดรับงาน มันบ่แม่น เพิ่นงดรับแต่ช่วงนี้ค่ะพี่น้อง งดรับแค่ช่วงหน้าฝน ช่วงสิปิดฤดูกาล แต่ว่างานน่ะ ก็ยังรับเรื่อยๆ หมายถึงว่าฤดูกาลหน้า รับไว้ฤดูกาลหน้าค่ะพี่น้อง คือตอนนี้เพิ่นน่ะ จะรับงานแต่มินิคอนเสิร์ต เหมือนว่าเข้าร้านอาหาร เข้าผับ เข้าบาร์ เข้าอะไรนี่แหละ เข้าที่มันปลอดฝนนะคะพี่น้อง คือในร้านอาหารมันก็มีเป็นร้านอาหารใหญ่จั่งซี้เนาะ มันก็บ่ได้อยู่กลางแจ้ง คือหมอลำวงใหญ่แม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็สามารถรับได้อยู่ค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเพิ่นบ่รับ เพิ่นก็รับ แต่ว่าเพิ่นได้บอกว่างดรับวงใหญ่ค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าโตแพรวพราวงดเด้ ตัวแม่แพรวไม่ได้งดอะไรเลย สามารถติดต่องานเข้าไปหาแม่แพรวแล้วก็ผู้จัดการได้ นี่แหละค่ะพี่น้อง พอแม่แพรวนั่น คนก็ว่า เอฟซีก็ว่าแม่แพรวก็เป็นคนสาธารณะเนาะ ก็คือการใช้คำพูดจากใจก็ผิด ก็ดูผิดไปหมด ต้องเกลาคำ เกลาประโยคให้ละมุนที่สุด ดีแล้วค่ะที่ออกมาชี้แจง เป็นกำลังใจให้นะ แฟนคลับคนนี้บอก ก็คือว่าเขา บางคนเขาบ่เข้าใจเนาะ เขาบ่ได้ฟังแม่แพรวขยายความว่า งดรับช่วงหน้าฝนจั่งซี้แหม แล้วแม่แพรวก็เลยออกมาชี้แจง ออกมาโพสต์ชี้แจงนี่แหละว่า รับก็ยังรับเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่างดตลอด ก็ยังรับโดยตรงค่ะพี่น้อง ก็คือมันมีผลต่อวง ไม่ควรเอาไปโพสต์ว่าให้เพิ่น นี่แหละค่ะพี่น้อง มาสร้างความเสียหายให้คนอื่นเนาะ บางเพจเขากะบ่ได้ขยายความ บ่ได้ออกมานั่งเว้าคือเฮาจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่ได้เข้าใจหมอลำจั่งซี้นะ แฟนคลับก็ส่งกำลังใจให้แม่แพรว ฤดูกาลหน้าขอให้ปังๆ กว่าเดิมนะคะ จักอิหยังนักหนา เฮ็ดหยังกะผิดหูผิดตาไปเบิด ข้อยติดตามเจ้ามาแต่โดน ความดีของเจ้าก็มีหลาย มีไผ มองเห็นบ่ ว่าจั่งซี้ แค่เรื่องส่วนโตน่าจะจบได้แล้ว ข้อยสิตนครอบครัวเจ้าคักแม่แพรวเอ้ย แฟนคลับผู้นี้ว่าค่ะพี่น้อง นี่ผู้นี้ว่า คำว่างดรับงานช่วงฤดูฝนก็งดกันทุกวง และแม่แพรวก็ต้องออกมาอธิบายให้ชัดเจน นี่แหละ บางเทื่ออยู่ในคลิปเนี่ย คนบ่เข้าใจที่แม่แพรวเว้านะพี่น้อง เขาก็เลยตีความไปเนาะ ตีความไปว่างดรับงานเนาะ คนที่ไม่ชอบเขาก็เอาไปตีความต่างๆ นานา ให้กำลังใจวงแพรวพราวแสงทอง ให้มีงานตลอดไป ปังๆ ฟ้าหลังฝนมันต้องสดใสเสมอ สู้ๆ ทีมแพรวพราวแสงทอง แฟนคลับคนนี้บอกค่ะ แฟนคลับกะ คนเข้าใจกะมาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง เห็นบอกงดรับงานนะคะ เพจหาแสง บางเพจก็หาแสง เขาต้องการทำมาหากิน หน้าฝนทำงานลำบาก ปกติทำกลุ่มปิดอาทิตย์ละครั้ง เดินหน้าต่อไป สู้ๆ ค่ะ ใครพูดอะไรก็ปล่อยเขาไป เราแค่ทำหน้าที่ดูแลลูกทีมนี่แหละค่ะ เพราะว่าบางคนแฟนคลับ ขนาดเป็นแฟนคลับเพิ่นคักๆ เขาก็ยังบ่เข้าใจความหมายของแม่แพรว เพราะว่าแม่แพรวบ่ได้ขยายความในคลิปก่อนเนาะ คนก็เลยเข้าใจผิด นี่แหละค่ะ แม่แพรวก็เลยมาอัปเดตล่าสุดว่าไม่งดรับงานในช่วงหน้าฝน เพราะว่าหน้านี่ค่ะ หน้าฝนมันเกิด มันเฮ็ดให้อันเสียหายเนาะพี่น้องเนาะ เวลาไปงานเจอพายุเจอฝนหนัก มันก็ทำการแสดงบ่ได้เนาะ เสียหายทั้งเจ้าภาพ เสียหายทั้งหมอลำเด้พี่น้อง นี่แหละค่ะ ใครที่อยากติดต่องานแม่แพรวก็ยังติดต่อได้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเอาแม่แพรวไปรับเชิญเป็นมินิอยู่ แบบว่าเอาไปร้านอาหาร เอาไปอิหยังก็ได้จั่งซี้นะ แบบที่มันแบบกันฝนได้จั่งซี้แหมพี่น้อง บ่แม่นแบบแจ้งๆ คือวงใหญ่จั่งซี้นะ ก็ยังติดต่อเข้าไปหาแม่แพรวได้ แม่แพรวก็ยังรับเหมือนเดิมค่ะ แต่วงใหญ่ปิดรับในช่วงปิดฤดูกาลค่ะพี่น้อง ให้เข้าใจค่ะ บ่แม่นว่างดรับงานไปตลอด รับตลอดค่ะพี่น้อง อ่ะ เป็นว่าเฮาเข้าใจกันละเนาะพี่น้องเนาะ แม่แพรวก็ได้ออกมาเว้าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นของมื้อวานล่ะค่ะพี่น้องว่าเพิ่นตีความว่าจั่งใด ว่าเพิ่นว่าหมายความว่าจั่งใดที่งดรับ หรือว่าไม่รับงานจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง ที่ไหนได้เพิ่นก็รับคือเก่าค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้วงแพรวพราวแสงทอง แล้วก็พี่แพรวพราวแสงทองนะคะ สู้ต่อไป ไม่ต้องแคร์คำคม คำคน ไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องสนคำดรามงดราม่า สู้ต่อไป ทำ เพราะว่าแม่แพรวน่ะทำดีที่สุดแล้ว สำหรับมื้อนี้สาวกุ๊กไปละค่ะ สวัสดีค่ะ